มีชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้ารถตู้จากนั้นให้ของลับแล้วทำท่าเหมือนจะชักปืนออกมาลองไปดูคลิปฮะ นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถตู้นะครับของนายโสพลผู้เสียหายอายุ 42 ปีเขาขับรถตู้เส้นสุขุมวิทมุ่งหน้าบ่อวินชลบุรีครับแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมีชายคนหนึ่งสวมเสื้อกั๊กคล้ายเจ้าหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้านี่
อ๋อ
แล้วก็จอดรถลงมา
ค่ะ
จากนั้นชี้หน้าโวยวายแล้วดิในมือเนี่ย
อุ๊ยๆๆ
เหมือนล้วงอะไรสักอย่าง
ค่ะ
ทำท่าเหมือนจะชักปืนคุณผู้ชมครับแล้วจะเห็นว่ามีแฟนของคนขับรถตู้เนี่ยโหนี่อันตรายนะเขาลงไปห้ามอ่ะ
อื้อฮือ ค่ะ
คุณผู้ชมคุณโสพลเล่าให้ฟังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่าย 3 โมงเมื่อวานครับชายกลางในคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยแล้วก็ขับเซมาหารถตู้เขาเขาก็เลยบีบแตรปิ้นเตือนไปครั้งหนึ่งชายคนนั้นไม่พอใจฮะหันมาให้ของลับแล้วก็ขี่ตามมาเรื่อยๆจนมาถึงไฟแดงตรงนี้ชายกลางก็ปาดหน้าจอดแล้วก็ลงมาทำท่าเหมือนจะชักปืนฮึดฮัดไปมาแล้วพูดด้วยนะเดี๋ยวจะยิงทิ้งเลย
เฮ้ย
พูดอย่างนี้เลยนะครับตอนนั้นแฟนของเขารีบลงไปห้ามรวมไปถึงที่เห็นเนี่ยคือพลเมืองดี
ค่ะ
ที่อยู่บริเวณนั้นก็เข้าไปห้ามเหมือนกันสุดท้ายชายกลางคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแต่เขาเนี่ยกลัวฮะกลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเอ๊ะแต่งตัวเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะทำไมมาทำแบบนี้ก็เลยไปแจ้งความครับ
ก็หนึ่งครับเดี๋ยวกูยิงทิ้งเลยสองซึ่งเขาเห็นเราเป็นรถตู้เขานึกว่าเราแบบเป็นรถตู้รับจ้างที่วิ่งวิ่งในพัทยาเขาพูดว่าเดี๋ยวกูไม่ให้วิ่งในพัทยาเลยอะไรประมาณนี้ก็ตกใจด้วยนึงแล้วมันไม่น่าร้ายแรงอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ครับแค่เหตุแค่นี้เราเตือนคุณแค่นั้นเองครับ แต่ที่เราคือเหมือนต้องแจ้งความหรือดำเนินคดีเนี่ยครับเพราะว่ามันด้วยเรื่องคุณ เหมือนใส่ เสื้อกั๊กอะเนาะตามคลิปอะครับมันบ่งบอกว่าเหมือนเป็นเจ้าที่แบบมีส่วนร่วมของเจ้าที่บ้านเมืองน่าจะใจเย็นกว่านี้ไม่ใช่เอา พฤติกรรมแบบนี้มาแสดงความกลางครับ
เนี่ยฮะตำรวจบอกว่ารู้ตัวชายในคลิปแล้วนะครับเตรียมออกหมายเรียกมาดำเนินคดีข้อหาขับขี่มอเตอร์ไซค์โดยประมาทหวาดเสียวทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนขี่รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยอีกนะฮะและอาจจะแจ้งข้อหาข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวฝากตำรวจตรวจสอบด้วยนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ฝากเตือนคุณผู้ชมด้วยนะครับโอ้โหอย่าลงไปดีกว่านะแบบนี้
ค่ะ
นะเกิดเขามีปืนแล้วเขาหัวร้อนขึ้นมาเดี๋ยวจะอันตราย
ใช่ค่ะ
อืม
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้